ปลาคอนี่หว่าเห็นเขาขีบฟังโอ้โอ้โหโอ้โหมาแล้วครับในบ้าน
ว่าหลุดซะมั้ง
ฮะดูเหรอ
หลุดแง่แง่นี่จะแง่
โอ้
หลุดหลุดต่อไม่ติดไหนหลุดว่าหลุดว่ะ
ฮะ
มาลุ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 
โอ้ดีนะยังทายอยู่
ยา
โหนึกว่าหลุดครับ
เฮ้ยสวย ว่า
ยก นี่
แซ่บว่าสี
เขียว
เขียวอ่อนนะคะ
เลมอน นี่เลยครับ
นึกว่าหลุด
มืดว่ะหันมาอยู่
แซ่บเวอร์สีเขียวอ่อนนะคะ เมื่อกี้นึกว่าหลุดไปแล้ว
ครับนี่ เอาไหม
เดี๋ยวนะพ่อจับไว้ก่อน โอเค
อ่ะ
ไซส์กำลังสวยเลย กัดดิ้นน้ำกระจาย มาแล้วแซ่บเวอร์